รายการนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับพบกับผมอาจารย์ฉัตรชัย ผาสุขธรรมในรายการ พระเครื่องมรดก ณ สยามต้องกราบขอบพระคุณมากครับสำหรับในการติดตามของท่านผู้ชมครับเพราะว่าตอนนี้เนี่ยคับคั่งจริงครับสำหรับในการ โทรมาหาผมอาจารย์ฉัตรชัย ผาสุขธรรมทั้งในเรื่องของการแนะนำนะฮะแล้วก็ในส่วนที่เรานำเสนอต่างๆในการขอข้อมูลนะฮะโดยเฉพาะอย่างยิ่งครับวันนี้เนี่ยต้องติดตามให้ได้ครับสำหรับในส่วนในเรื่องของหลวงปู่แย้มนะฮะวันนี้เนี่ยมีวัตถุมงคลมากมายโดยเฉพาะอย่างยิ่งครับนะฮะในส่วนเรื่องของกุมารทองและเป็นที่ สำคัญจริงๆครับสำหรับในวันนี้เราได้ข้อมูลจาก ลูกศิษย์ก้นกุฏิของหลวงปู่แย้มวัดสามง่ามครับคืออาจารย์โอมมนต์ขลังครับกราบสวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีครับ
ครับอาจารย์ครับแหมอาจารย์วันนี้เนี่ยอาจารย์เนี่ยเป็นดาราของในพระเครื่องเลยวันนี้ครับอาจารย์จริงๆครับอาจารย์เพราะว่าหลายๆสิ่งหลายๆอย่างที่อาจารย์ได้เดินทางมาเกือบค่อนชีวิตเนี่ย
โอ้โห ไม่ถึงขนาดนั้นนะครับอาจารย์ ครับ
ไม่ใช่ค่อนชีวิตตั้งแต่อายุตอนป สาม
ครับ
อ่าฮะมาถึงวัยนี้เนี่ยฮะอาจารย์ที่อาจารย์ได้ร่ำเรียนกับพระเกจิอาจารย์หลายๆรูปเนี่ย
ครับผม
ทำให้อาจารย์ได้เขาเรียกว่าได้วิชามาเกินวิชาเลยอาจารย์
โอ้ไม่ขนาดนั้นนิดๆหน่อยๆครับเก็บเล็กผสมน้อย
ครับอาจารย์ฮะ อ่าฮะแต่วันนี้เนี่ยเรามาพูดถึงเรื่องของหลวงปู่แย้ม
ครับ
ในวัตถุมงคลที่เรียกว่า กุมารทอง
ครับ
อ่าฮะดังจริงๆอาจารย์
ครับ
อ่าฮะดังจริงๆ
ในเมืองไทยนะครับ ถ้าพูดถึงเรื่องกุมาร เราก็ต้องยกให้ที่วัดสามงามนี่เป็นอันดับหนึ่ง
ครับอาจารย์
นะครับ รองลงมาก็อาจจะเป็นกุมารสมบัติของหลวงพ่อพูนวัดไผ่ล้อม
ครับอาจารย์
และรองลงมาอีกก็อาจจะเป็นอาจารย์ชุมชัยคีรี
ครับ ครับอาจารย์
นะครับ แต่ สมัยเด็กๆเนี่ยผมมีโอกาสได้ไปนครปฐมอยู่บ่อยๆ
ครับ
ที่ดอนตูม
อ่าฮะ
แล้วก็มีโอกาสได้แบบเออได้ไปวัดสามงาม
อ่าฮะ
บางครั้งอ่ะ เราเราเดินเล่นในวัดหรืออะไรเงี้ยตอนสมัยนั้นผมก็ยังไม่ได้รู้จักตัวหลวงปู่แย้ม
เออ ครับอาจารย์
เพราะว่าเออเห็นท่านเป็นพระที่แบบเออแก่ๆแล้วก็ดูน่าเลื่อมใสอะครับ
เออเออเออ
ก็เดินเข้าไปไหว้ท่านไปกราบท่าน ยังเคยได้เอ่อท่านก็ฟักตลับยาหม่อง
ครับ
คือเหมือนอ่าด้านหลังแปะหนังเสือหรืออะไรเงี้ยก็รับจากมือของท่านมา
อ่าฮะ
แล้วก็จะแบบท่านก็จะแบบเอากุมารไหมอะไรอย่างเงี้ยแบบคุยคุยเล่นแต่ท่านเป็นพระที่หูตึงนะครับ
เออเออเออ ครับอาจารย์
เวลาคุยอะไรก็ต้องแบบตะตะโกนดังๆหรืออะไรเงี้ยจะดูแบบเหมือนก็ไม่สุภาพเวลาคุยกับท่านอะไร
เออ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  ครับอาจารย์นี่ท่านไม่ไม่ ไม่สมพงษ์กันจริงๆเนี่ยคงเจอท่านยากมากแต่อาจารย์ก็ขึ้นไปเลยเหรออาจารย์เออฮะ
ครับ
คือ
ก็
ครับ
ท่านก็จะทำกิจทำอ่า กวาดลานทำอะไรที่แบบเดินอยู่
ครับ
บริเวณวัดนะครับตอนช่วงเย็นๆ
อืม
แล้วท่านก็แบบเหมือนกับจะคุยเกี่ยวกับเรื่องสัพเพเหระเล่าประวัติสมัยก่อน
อืม
หรือสมัยที่ว่าท่านเคยเป็นฆราวาสมาก่อน
ครับอาจารย์
ก็เป็นอะไรที่แบบบางครั้งผมก็
อืม
มาขอคำแนะนำเกี่ยวกับการทำกุมารหรือแต่สมัยนู้นยอมรับเลยว่า
อืม
ยังมีความรู้สึกที่ว่า เอ๊ะกุมารมีจริงหรือเปล่า
ครับอาจารย์
ยังยังสองจิตสองใจอยู่
ช่วงช่วงช่วงนั้นอายุเท่าไหร่นะอาจารย์ที่ที่ว่าไปหาหลวงปู่แย้ม
ตอนตอนที่เจอท่านนี่น่าจะอยู่ประมาณสิบเจ็ดสิบแปดแล้ว
โอ้เลยท่านผู้ชมครับนะฮะท่านถ้าท่านผู้ชมได้ติดตามในรายการของคืนนี้มีเรื่องเล่าของอาจารย์โอมมนต์ขลังในตอนที่ว่าจอมขมังเวทเนี่ยที่ผมอาจารย์ชัยชัยพลธรรมเป็นพิธีกรนะฮะ ท่านผู้ชมก็จะได้เห็นประวัติของอาจารย์โอมนะฮะที่ได้ไปเจอกับ ใครก็ไม่รู้ครูบาอาจารย์นะฮะเป็นจิตวิญญาณนะฮะที่วัดแห่งหนึ่งและอาจารย์เนี่ยได้ไปร่ำเรียนและวิชาแรกที่อาจารย์ได้ร่ำเรียนนั่นก็คือวิชากุมารทองในการสร้างถูกไหมครับอาจารย์ครับอ่าฮะ
ครับ จริงๆเรียนหลายวิชาเลยตั้งแต่เมตตาเสน่ห์หรืออะไรต่างๆแต่คือทีนี้ มันมันมันสะดุดตรงที่ว่าเพื่อนมันอยากได้กุมารแล้วเราก็มีโอกาสที่ได้ทำกุมารทองจริงๆให้เพื่อน
อืม
มันก็เลยแบบเหมือนกับว่าเป็นการจุดชนวนอย่างหนึ่งที่ทำให้เรารู้ว่าศาสตร์พวกนี้มีจริง
เออ ปสามนะอาจารย์
ครับ
<laughs> ช่วงนั้นปสามนะอาจารย์ย้ำเลยนะอาจารย์นะเออฮะ
ครับ มันก็ยังคิดอยู่ว่าแบบเฮ้ยเราทำได้ด้วยเหรอมันก็ยังมีความสงสัยอยู่หรืออะไรเงี้ย
เออ โอ้อาจารย์
นอกจากทำกุมารตรงนั้นผมก็ยังทำลักยม
เฮ้ยอาจารย์ช่วงปสามอะผมบอกตัวเองนิดนึงผมยังดูดนิ้วอยู่เลยนะอาจารย์เออและอาจารย์เนี่ยไปเล่นเรื่องของการทำวัตถุมงคลกันแล้วนะอาจารย์
ไม่มันมันเหมือนกับว่า คือเราตอนเดินกลับบ้าน เวลาที่ว่าเออออกออกจากโรงเรียนแล้วกลับบ้าน
อ่าฮะ
มันเห็นต้นมะยมเฮ้ยมะยมตายพายคือมะยมตายพายก็คือมะยมที่ว่าตายยืนต้น
อ่า
พอตายยืนต้นใช่ป่ะแล้วเราก็ต้องดูว่าเออ มันมันมีอะไรลักษณะอะไรพิเศษแล้ว ประจวบเหมาะที่ว่า เป็นต้นมะยมที่ว่า บ้านบ้านเจ้าของบ้านเนี่ยเป็นแม่ไม้
อืม อืม
แล้วเขาพูดแบบหยาบๆนะครับ
ครับอาจารย์
เขาดอดดอกทอง
อ๋อ
เขาแบบเหมือนกับว่า นอน
เหมือน
นอนกับผู้ชายมั่ว
เอาเหรอ
แล้วก็ผูกคอตายที่ต้นมะยม
เอา
แล้วก็ตายภายด้วย
โอ้โหจุดจบไม่น่านั่นเลยนะอาจารย์นะ ก็คือเอ้าแล้วอาจารย์ไปรู้ข่าว
มันเป็นสิ่งที่อาถรรพ์มากที่ว่าในบรรดาที่ว่าเป็นของหายากอย่างหนึ่ง
เออ เออ
แล้วก็ผมก็ไปเจอต้นรักต้นรักรักซ้อนเป็นกาฝากรักซ้อน
โอ้ย เออ เออ
ตายพายยืนต้น
อาจารย์จริงเหรอ
เออผมก็เลยแบบเฮ้ยแม่งตรงตรงกับตำราที่ว่า กล่าวไว้ว่าหาต้นมะยมตายพาย
เออ
แต่นี่ต้นมะยมตายพายแถม เจ้าของบ้านเนี่ย
เออ
เป็นแบบเหมือนกับว่าเป็นแม่ไม้แล้วก็ยังแบบ
อ่า
นอนกับคนไปทั่วเลยอะไรเงี้ยยิ่งแบบเป็นมหาเสน่ห์ยิ่งเสน่ห์แบบเสน่ห์ซ้อนเสน่ห์
ครับอาจารย์ เออเออเออ
ในความเชื่อครับ
ครับครับอาจารย์
แล้วยิ่งกาฝากต้นกาฝาก อ่ารักซ้อน ก็ยิ่งเป็นมหาเสน่ห์
โอ้โห
ก็เลยแบบเอาเอามาทำแต่ทีนี้ว่า
แต่ต้นแต่ต้นไม้ที่ที่แม่ไม้ไปผูกคอตายอยู่น่ากลัวนะอาจารย์โอ้โหแล้วแล้วจะมาอย่างนี้แล้วมันยังไงล่ะอาจารย์
ใช่ใช่น่าน่ากลัวมากก็ตอนนั้นก็คือแบบเหมือนกับว่า
อ่าฮะ
คือเราก็มองว่าต้นต้นมันเหมือนกับจะผุผุแล้วมันก็ต้องมีเลิกเวลาตัดอะไรเงี้ย
เออเออเออ
ตอนหกโมงเย็น
ครับ
ผมก็จ้างวินมอเตอร์ไซค์
เออ
บอกพี่หกโมงเย็นปุ๊บตัดทันทีคือเลิกของผมนะถ้าจะตัดนะครับก็คือไม่หกโมงเช้าก็หกโมงเย็น
ผมมีมีมีมันมีเวลาอยู่
หรือไม่ก็เก้าโมงเช้าคือเอาเอาเลิกมงคล
เออ เอาเลิกมงคล
ใช่หกเป็นเก้าเก้าเป็นหก
เออครับอาจารย์
ก็แล้วก็ตัดตัดแล้วห้ามหันหันหลังก็บอกพี่บิดเลยก็บิดแบบโอ้โหแล้วต้องบอกว่า คือแบบเขาเขาตามมาเอาคืนอ่ะ
ใครตามอาจารย์ใครตาม
ก็เจ้าของเจ้าของต้นน่ะแม่แม่ไม้
แม่ไม้โอ้ยอาจารย์เหรอ
<laughs> โอ้มันมากตอนนั้นแบบคือคือแบบ
เอ้ย แม่
บิดบิดแล้วทีนี้แบบเหมือนกับว่ารถอ่ะรถ
เออเออ
เขาบิดแต่วิ่งไม่ไปอ่ะ
ครับอาจารย์
วิ่งไม่ไปอ่ะ
เออเออเออ
แต่ก็คือแบบเราก็พอพอไปถึงพอไปถึงบ้านถึงอะไรก็ทำน้ำมนต์แล้วก็ลดลดลดก็หายไม่มีอะไร
และอาจารย์ก็เอาต้นนะมาทำวัตถุมงคล โอ้โหแล้วก็จะไม่ไปสิงไปทั่วเลยอย่างเงี้ยอาจารย์
ไม่ไม่คือเราเราก็พอมาแล้วเราก็ทำการพรีขอ
อ๋อ
แต่คือเลิกตัดมันต้องตัดไง
ครับอาจารย์
มันมันต้องตัดช่วงเวลานั้นอะไรอย่างเงี้ยแล้ว
เดี๋ยวอาจารย์ช่วงนั้นอายุอะไร
อันอันนั้นโตขึ้นมาหน่อยแล้วครับ
ตกมาหน่อยนะอาจารย์ไม่ใช่ปสามนะอาจารย์นะ
ครับ ไม่ใช่แล้วครับไปไปประมาณปห้าปหกแล้วครับ
โอ้โหอาจารย์ อ๋อปห้าปหก
ครับ
<laughs> มันก็ไม่ต่างปสามเลยไปผ่านไม่กี่ปีอาจารย์เหรอ
ครับ
เออปห้าปหกอะผมยังเล่นเตะบอลอยู่เลยอาจารย์
แล้วอาจารย์เชื่อไหมทำออกมานะเอาไปให้ร้านค้าร้านอะไรนะขายของดีมากแม้กระทั่งแบบร้านที่เคยแบบนั่งแบบเงียบๆไม่มีลูกค้าเข้าหรืออะไรอย่างเงี้ยกลายเป็นว่าแบบขายดี
อ่า ครับอาจารย์
แล้วแบบเขาก็ถามว่าไอ้หนูมึงไปเอามาจากไหนอะไรเงี้ย
โอ้ โอ้ฟังแล้วเครียดแล้วผมเครียดเลยนะเนี่ย
แต่ผมแต่ผมก็ไม่ได้พูดว่าเฮ้ย ทำเองหรืออะไรเงี้ยไม่ไม่ได้พูดไม่ได้บอก
ครับอาจารย์เออฮะเพราะว่าอาจารย์ปห้าแต่ไปหาต้นอะไรที่พิเศษอย่างเงี้ยถูกไหมอาจารย์เออไปหาต้นที่แม่ไม้ตายนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ย
ไม่บังบังเอิญด้วยไงมันเป็นเรื่องบังเอิญที่ว่าเฮ้ยเราเดินผ่านแล้วเรารู้ไงว่าบ้านนี้เขาเป็นอย่างนี้มีคนเขาเล่าให้ฟัง
ครับอาจารย์
เออแล้วเขาบอกเนี่ยเชือกผูกคอตายยังอยู่เลยอะไรเงี้ยผมก็ <laughs> ผมก็เลย บอกพี่วินมอเตอร์ไซค์ที่แบบ
เออ เออครับอาจารย์
สอยสอยให้ผมหน่อย
เออปห้า <laughs> ปห้าอาจารย์
คือ
ศาสตร์ทุกศาสตร์ที่อาจารย์เรียนเนี่ยอ่า
ครับ
ก็คือเรียนจาก ครูบาอาจารย์คนนั้นในช่วงปสามถูกไหมฮะว่าต้องมีต้นนั้นต้นนี้อย่างนั้นอย่างนี้
ใช่ใช่ ครับ
อย่างนี้หรือเปล่าอาจารย์ที่เป็นส่วนผสมของของหลวงปู่แย้มที่จะทำกุมารทองทำอะไรอย่างเงี้ยครับอาจารย์
ครับ
จะเป็นศาสตร์เดียวกันหรือเปล่า
ก็คล้ายคลึงกันครับเป็นศาสตร์เดียวกันเพราะว่า
ต้องไปหาต้นไม้อย่างนี้
ไม่ไม่ได้มีเป็นอะไรที่เป็นเหมือนกับว่าอวิชชามนต์ดำหรืออะไรเพราะว่าบทสวดหรืออะไรเกี่ยวกับพุทธคุณล้วนๆพุทธคุณล้วนๆไม่จะไม่มีแบบคาถาที่เกี่ยวกับ
อ่าฮะ ครับอาจารย์
เอ่อเบื้องล่างหรืออะไรเงี้ยไม่มีไม่มีเลย
ไม่มีใช่ไหมฮะอาจารย์ของอย่างของหลวงปู่แย้มอย่างเงี้ยก็ยังใช้ต้องใช้ต้นไม้อย่างที่อาจารย์บอกเหรอหรือยังไง
ครับ เออของหลวงปู่แย้มท่านจะเอาเท่าเท่าคนตายวันเสาร์เผาวันอังคาร
เอาเหรอ
เท่าเท่ากระดูก
เออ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 
เท่ากระดูกเด็กหรืออะไรอย่างเงี้ย
ครับอาจารย์
เอามาผสมผสมกับดินเจ็ดป่าช้าดินเจ็ดโป่งเจ็ดท่าเจ็ดจอมปลวก
ครับอาจารย์
แล้วก็ เจ็ดกลางใจตลาด
อ๋อ
เอามาผสม ผสมเป็นแล้วก็ปั้นขึ้นรูปขึ้นมาแล้วทำการเผา
ครับอาจารย์อ๋อนี่คือเป็นกรรมวิธีในการสร้างของกุมารทองโดยแท้แต่ของอาจารย์เนี่ยเอามวลสารของทางต้นไม้ที่แม่ไม้ตายนู่นนี่นั่นหมายความว่าการสร้างของกุมารทองมีหลายแบบเลยอาจารย์
ใช่ครับ มีหลายแบบครับเพราะว่าอย่างอย่างเครื่องรางเครื่องรางของขลังต้องบอกอย่างหนึ่งว่า บางทีอ่ะเขาก็จะใช้แบบเหมือนคล้ายๆกระดูกของคนคนเสียชีวิตหรืออะไรอย่างเงี้ยแต่ผมจะมองว่า
อืม อืม
เออมันจะน่ากลัวไปเปล่าอะไรอย่างเงี้ยผมก็เลยแบบใช้เป็นพวกไม้หรือ
เออฮะ
ว่านหรืออะไรที่แบบ
แต่แม่ไม้ผูกคอตายนี่ก็น่ากลัวพอแล้วนะอาจารย์เออฮะน่ากลัวอัฐิของเด็กอีกที่เอามาใส่
เอามาแกะ อ่ะอ้าวแต่มันก็ยังยังรู้ไงว่าเป็นเป็นไม้ไม่ได้เป็นแบบวิญญาณหรือเป็นอะไรให้เห็นใช่ป่ะครับ
ครับอาจารย์โอ้
แต่ถ้าอย่างเงี้ยถ้าถ้าอย่างเงี้ยจะเป็นเถ้ากระดูก
อืม ครับ
เถ้ากระดูกก็เอ่อเถ้ากระดูกมาผสมมาคลุกเคล้าแล้วทำการเผา
อืม
แล้วก็มาลงอักขระเลขยันต์ปลุกเสก
ครับอาจารย์อ๋อแต่ในเรื่องของสรรพคุณในเรื่องของฤทธิ์เดชเนี่ยเหมือนกัน
เหมือนกันเหมือนกันแต่ก็คือแบบมันก็จะต่างกันในการใช้งานหรืออะไรอย่างเงี้ยเพราะว่า
อ่าฮะ อ่าฮะ
บางทีเขาก็จะมองว่าเออกุมารทองเนี่ย ก็จะใช้ในรูปอีกแบบหนึ่งรักยมก็จะอีกแบบนึงแต่ผมก็มองแล้วว่ามันเสกเหมือนกันได้ไง
อืม ครับอาจารย์อ๋อเสกเหมือนกันได้อ่าฮะแต่ดูเหมือนกับเมื่อกี้เนี่ยของอาจารย์เนี่ยอย่างพวกเอ่ออะไรนะดอกทองนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยมันเหมือนกับว่าสร้างกุมารทองเพื่อให้เป็นเสน่ห์อย่างเดียวหรือเปล่า
ไม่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 
ไม่ใช่ไหม
ไม่มันจะแบบเหมือนคล้ายๆว่าจะช่วยในเรื่องเอ่อเรื่องโชคลาภเรื่องอ่าดูแลบ้านหรืออะไรก็แล้วแต่ที่ว่าเพราะว่า สมัยนู้นน่ะที่ผมทำมาก็จะเขาเขาได้ไปก็แบบอย่างที่บอกคือร้านก๋วยเตี๋ยวแบบไม่ปกติไม่มีใครกินเลย
อืม หมายถึงว่าช่วงตอนปสามนี่ใช่ไหมฮะที่อาจารย์ได้ให้เพื่อนก็ห่รือไง
กลาย เอ อประมาณปห้า
อันนี้ปห้า
ที่ที่ทำรักยมไงครับล่าสุด
อ่าฮะอ๋อโอเค
ล่า
อ่าฮะ
ล่าสุดก็คือแบบคนแบบเข้ามาพึบเลยแบบแน่น
อ๋ออ๋อ
จองจองกันแบบโอ้โห
อ๋ออ๋อ
แล้วก็ทีนี้แบบเหมือนเหมือนคล้ายๆว่า เขาก็ถูกหวยบ้างอะไรบ้าง
ครับอาจารย์อ๋อฮะ
แต่เขาก็ถามนะไปหาพระที่ไหนมาทำหรืออะไรเงี้ยผมก็ไม่ได้บอกบอกเออได้มาก็เอาไปใช้เหอะอะไรเงี้ย
เออ เออเออ
แต่ก็ก็ไม่กล้าบอกว่าเราเป็นเด็กแล้วก็แบบ
เออกลัวเขาจะไม่เชื่อถืออะไรอย่างงี้ใช่ไหม
กลัวเขาไม่เชื่อ อ่า
เราก็ทำเขาเรียกว่า ทำตามกรรมวิธีที่ครูบาอาจารย์บอกมาทั้งหมด
ครับ
นะฮะว่าส่วนผสมมีอะไรยังไงอ่าแล้ว มันก็แปลกนะอาจารย์ตรงที่ว่าตรงที่ว่า
ครับแปลก
คนเวลาเราเราจะปลุกเสกเนี่ยจิตเราต้องแข็ง
ครับ
และอาจารย์เนี่ยช่วงนั้นเนี่ยปห้าโอ้โหอาจารย์จิตได้นะตอนนั้นอ่ะเออ
มันก็ไม่รู้ก็คือทำทำไปตามที่ว่า มันจะบอกไงดีว่าจิตกล้าจากจิตแกร่งเราก็ไม่รู้นะเพราะว่าทำไปตามที่ตำราเขียนตำราที่ว่าเราเราศึกษามา
เออเออครับ
แต่เพียงแต่ว่าเราไม่ได้แบบมานั่งจดหรืออะไรบันทึกเหมือนคนอื่นเขาต้องใช้ความจำอย่างเดียวในการ
อืม
ในการจำแล้วก็มีเหตุการณ์ที่แปลกอีกอย่างอาจารย์คือว่า
อ๋อ ครับอาจารย์
มีคนพก
อืม
พกไปใช่ป่ะ
อ่าฮะ
พกติดตัวแล้วทีนี้ไปนั่งไปนั่งร้านอาหารหรือร้านอะไรเงี้ยเขาจะเสิร์ฟแก้วอ่ะ สมมุติไปคนเดียวเขาไปคนเดียว
อ่า
แต่แก้วมาสามใบ
ฮะ
แก้วแก้วมาสามใบ
สามอ่ะ <laughs> เออมายังไงล่ะอาจารย์เออฮะก็คือว่าตัวเขาเนี่ยก็คิดว่ามีใครคนอื่นมาด้วยหรือยังไง
ใช่ แล้วเขา
อืม
เขาอ่าคนนี้เขาถามพนักงานว่าเอ้าทำไมเสิร์ฟสามใบล่ะอะไรเงี้ย
อืม
เขาบอกว่าเนี่ยก็เห็นเด็กมาอีกสองคนไปไหนแล้วอะ
ครับ อ้าว เออ ครับอาจารย์ น่ะ ก็คือสิ่งที่อาจารย์สร้างมาทั้งหมด นั่น นั่นคือสิ่งที่กำลังที่จะบอกว่าขลัง ถูกไหมอาจารย์
ไม่ไม่กล้าบอกว่าขลังแต่คือว่าแบบเอาเป็นว่า พบเจอพบเห็นกัน
เออ ครับอาจารย์
มีตัวตน
อาจารย์ทำทุกอย่างที่ต่างๆกรรมวิธีทุกอย่าง
แม้กระทั่งพ่อผมนะเข้าเอ่อเข้าไปในบ้าน
อ่าฮะ
เขายังไฟบนบ้านเปิดเอง
อ่า
พ่อถามใครเปิดไฟเนี่ย
อ่า ครับ
คือทุกคนอยู่กันอยู่กันข้างล่างไม่มีใครอยู่ตรงนั้น
อ่าอ่าอ่าฮะ ครับอาจารย์อืมเขาเปิดไฟให้
เขาเปิดไฟให้
อืม เด็กดี <laughs> เออ แล้วมันมีส่วนไหมอาจารย์ว่านี่ต้องเป็นกุมารทอง อันนี้ต้องเป็นกุมารี แล้วก็ แล้วก็การสร้างเนี่ยมันแตกต่างกัน
มันแล้วแต่แล้วแต่ว่าเราจะสร้างรูปลักษณ์แบบไหนอะครับ
อ๋อ
แล้วเราก็จะอัญเชิญว่าเออเราจะเชิญกุมารีนะเราจะเชิญกุมารทองนะอะไรเงี้ยมันขึ้นอยู่
อ่า ครับ
อยู่กับว่าเราเราต้องต้องการที่จะเชิญแบบไหนออกมา
อืม ครับ อา อาจารย์ครับ ท่านผู้ชมครับ นี่ไงฮะ นี่คือส่วนหนึ่งนะฮะ แม้แต่ครูบาอาจารย์อย่างหลวงปู่แย้มนะฮะ ท่านก็มี อ่า กรรมวิธีการ อ่า ในกลไกการในการสร้างนะฮะ ของวัตถุมงคลของกุมารทอง ก็หนึ่งในอีกแบบหนึ่ง แต่ว่าอาจารย์โอมนขลัง ท่านก็บอกนะฮะ ว่าในกลไกในการทำวิธีเนี่ยนะฮะ มันมีหลายแบบ
ครับ
ถูกไหมฮะ เพราะฉะนั้นในส่วนนี้นะฮะ ขลังนะฮะ ผมบอกเลยว่าถ้าทำตามกรรมวิธีอย่างที่อาจารย์โอมได้ อ่า สอน ที่ครูบาอาจารย์สอนสั่งมาทั้งหมดนะฮะ แล้วมันก็เกิดประสิทธิภาพประสิทธิผลอย่างที่อาจารย์โอมมนต์ขลังท่านบอกครับ เดี๋ยวอีกไม่นานนี้นะฮะท่านผู้ชมครับ อาจารย์โอมมนต์ขลังจะ ทำวัตถุมงคลที่เรียกว่ากุมารทอง โอ้โห เด็ดจริงๆ เดี๋ยวในช่วงในเทปเทปต่อๆไป เดี๋ยวผมเนี่ยจะนำข่าวสารตรงเนี้ย มาบอกกับท่านผู้ชมนะฮะ เพราะผมบอกเลยว่าขลังจริงๆ และเชื่อเลยว่าแล้วอาจารย์จะเอาเอาไอ้เขาเรียกอะไรนะ ไอ้ต้นไม้แม่ไม้มาจากไหนแล้วตอนนี้เนี่ยมันจะมีอีกเหรอ
<laughs> ผมก็ยังมีมีมีเหลือไว้เพราะว่าบางทีอ่ะอย่างสมมุติว่าเราทำพระสร้างพระอย่างเงี้ย
อ่าอ่า
มันก็จะมีแตกหักชำรุดหรืออะไรเงี้ยมันมันเป็นฉนวนต่อได้ครับ
อ่าอ๋อ อ่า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 เอา
มันเป็นฉนวนต่อได้
เอาท่านผู้ชมนะติดตามนะผมบอกแล้วต้องติดตามเลยล่ะไม่ติดตามไม่ได้แล้วกับวัตถุมงคลที่เรียกว่ากุมารทองของอาจารย์โอมมนต์ขลังนะฮะเอ้าอาจารย์เรายังมีอีกสาระอีกเยอะแยะเนี่ยตอนนี้เยอะไปหมดเลยที่ทางทีมงานเนี่ยให้ผมประชาสัมพันธ์โดยเฉพาะอย่างยิ่งครับเราประชาสัมพันธ์ด้วยและเป็นการช่วยเหลือให้กับทางวัดด้วยโดยเฉพาะ
ครับ ครับ
วัดป่าโนนโทษครับสำนักสงฆ์ ป่าโนนเมืองนะฮะก็คือพระเฉลิมรัตน์อรุโนนะฮะตอนนี้เนี่ยท่านเองเนี่ยอาพาธอาจารย์ครับนะโดยเฉพาะอย่างยิ่งเนี่ยท่านก็คิดว่าเอออยากที่จะ
ครับผม ครับ ครับ ครับ
เขาเรียกอะไรบูรณะวัด
อ่าฮะ
อ่ะฮะโดยที่ว่าณบริเวณแห่งแห่งนั้นเนี่ยเป็นที่ถิ่นกันดารมากอาจารย์เออ
กันดาร กันดารเข้าออกลำบาก
เข้าออกลำบากโดยเฉพาะอย่างยิ่งเลยฮะอาจารย์ครับโดยหัวใจของพระที่เป็นผู้ให้อ่ะ
ครับ ครับ
ท่านก็เลยอยากจะสร้างวัด
ครับ
เพื่อที่จะให้บริเวณนั้นเป็นที่พึ่งอาจารย์
ครับ
นี่คือหัวใจเลยฮะอาจารย์ครับโดย
ครับ ท่านเป็นพระนักพัฒนาด้วย
ทักพัฒนาแต่ขณะเดียวกันเนี่ยท่านเนี่ยก็ได้จัดสร้างนะฮะวัตถุมงคลหลายรูป
ครับ ครับ
นะฮะนะฮะหลายหลายหลายชิ้นนะฮะโดยเฉพาะอย่างยิ่งเนี่ยชิ้นแรกนะฮะคือชุดกรรมการพระขุนแผนนะฮะผงพลายกุมารนะฮะโอ้โหอาจารย์ครับอ่าโดยการพุทธาภิเษกนะครับของ
ครับ โอ้สุดยอด
หลวงพ่อคูณ
ครับ
อาจารย์ครับวัดบ้านไร่ สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ครับอาจารย์ครับโดยมีการพุทธาภิเษกนะฮะโดยหลวงพ่อคูณเลยอาจารย์
ครับ แน่นอนเพราะว่าหลวงพ่อท่านมรณภาพตอนปีห้าแปด
ห้าแปด
ใช่
ใช่ไหมฮะอาจารย์เพราะว่าถ้าดูตามภาพนะฮะ
ใช่
เอ่อเป็นการพุทธาภิเษกในที่โรงพยาบาลเลย
ครับผม
โอ้โห ถ้า
อธิษฐานจิตแบบสุดๆอ่ะ
สุดยอดจริงๆครับอาจารย์ครับไม่รู้นะฮะว่าท่านผู้ชมเห็นประจักษ์ตาในในภาพพุทธาภิเษกนี้หรือเปล่า
ครับ
ถ้าเห็นรีบจับจองเลยนะฮะรีบจับจองเนี่ยถึงเป็นวัตถุมงคลใหม่ก็จริง
ครับ
นะแต่เทียบเคียงกับเวลาในช่วงที่หลวงปู่ท่านอยู่นี่ใช่เลยแหละอาจารย์
ครับ แล้วท่านท่านด้วยไง
นะฮะ ใช่ครับอาจารย์
น่าเก็บมาก
นั่นเนี่ยฮะน่าเก็บจริงๆฮะสำหรับในส่วนตรงนี้นะและอีกรุ่นหนึ่งนะครับของหลวงปู่หมุน
น่าเก็บมาก ครับ
นะฮะหลวงปู่หมุนนะฮะก็คืออ่าเป็นรุ่นพยัคฆ์เจ้าพายุนะฮะ
ครับ
ผ่านพุทธาภิเษกเหมือนกันครับอาจารย์ครับนะฮะณวัดเวรุวัน
อ่าครับผม ครับผม
อำเภอพยุจังหวัดศรีสะเกษนะครับโดยวัดป่าโนนเมืองจังหวัดร้อยเอ็ดเนี่ยท่านได้สร้างเมื่อปีหกหนึ่งอาจารย์
ครับ ครับผมออกแบบสวยมาก
อ่าฮะ ออกบาทสูงมากฮะเนี่ย
อักขระยันต์นี้เข้มขลังมีเสือซ้ายขวา
ใช่ใช่วัตถุมงคลทุกชิ้นนะครับอาจารย์ครับได้รับอนุญาตทุกชิ้นอาจารย์ครับนะฮะอ่าท่านที่สนใจนะครับเช่าบูชาครับโทรมานะฮะทั้งสองสองสองรุ่นเลยนะครับที่เบอร์
ครับ
ศูนย์ แปด หก สาม หนึ่ง เจ็ด สอง เก้า ห้า ศูนย์ ครับอาจารย์ครับนะฮะแต่ขณะเดียวกันครับอาจารย์ครับอ่านี่คือวัตถุมงคลหลักที่เราจะช่วยให้กับ
ครับ ครับ
หลวงพ่อ
ครับผม
นะครับหลวงพ่อก็คือพระเฉลิมรัตน์อรุโนนะฮะ
ครับ
นี่ที่เจ้าสำนักสงฆ์ ป่าโนนเมืองครับอาจารย์ครับแต่ขณะเดียวกันอาจารย์
ครับ
สิ่งที่เป็นสุดยอดวัตถุมงคลของอาจารย์ตอนนี้เนี่ยฮะอาจารย์คนสั่งจองเยอะมากอาจารย์
โอ้โหครับ
เออ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง พระนารายณ์เปิดโลกอาจารย์
ครับ
เพราะว่าตอนนี้นะฮะบอกกับท่านผู้ชมเลยนะครับว่าถ้าท่านผู้ชมยังรีรอยังลังเลกับเรื่องว่าเฮ้ย ผงมวลสารทั้งหมดเนี่ย ใช่ทั้งร้อยเหรอแล้วแต่เลยนะฮะเพราะว่าจริงๆแล้วนะฮะ
<laughs>
อาจารย์โอมมนต์ขลังในขณะนี้นะท่านมีวิชาและ ท่านพูดอย่างมั่นคงเลยนะว่าท่านเองเนี่ย เป็นลูกศิษย์ลูกหาพระอริยสงฆ์หลายๆรูปฮะจะมานั่งโกหกตรงนี้กันทำไมนะฮะโดยเฉพาะอย่างยิ่งครับท่านผู้ชมครับในส่วนเรื่องของพระนารายณ์นะฮะเปิดโลกสิ่งที่ผมกำลังถืออยู่ขณะนี้นะฮะท่านผู้ชมครับมีมวลสารมากมายโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับเป็นผงมวลสารที่เกี่ยวกับอริยสงฆ์ทั้งหมดเลย
แล้วที่สำคัญนะครับผมตกไป
ถูก
อีกองค์หนึ่งนะครับก็คือหลวงปู่สวงเทวดาเดินดิน
อาจารย์เหรอ
ใช่ครับมีมีด้วย
โอ้โห
ผม <laughs> พอดีมีพระปีสมัยปีที่ว่าปีหนึ่งเก้าที่ท่านสร้างไว้อะ
อ่า
ผมก็เลยแบบเอาใส่ไปด้วย
โหอาจารย์ แล้ว แค่ผงมวลสารหลวงปู่สวงเนี่ย ก็เท่าไหร่ก็ไปแล้วอาจารย์ถูกไหมฮะเพราะโดยปกติเนี่ยพระเครื่องรุ่นดังๆเนี่ยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยนะฮะ
ครับ
ก็มีมวลสารเดียว
ครับ
แต่มีความเก่าขายกันสองแสนสามแสนห้าแสน
ครับ
คนจนแตะไม่ได้อาจารย์
ครับ แต่ไม่ได้แต่ไม่ถึงเพราะว่า
แตะไม่ถึงใช่ไหมฮะเอาไม่ใช่คนจนหรอกอาจารย์เอาคนปานกลางอะนะฮะฐานะปานกลางก็แตะไม่ได้
ครับ ตัวผมยังไม่กล้าบูชาเลย
ค่ะอาจารย์
ทั้งๆที่ผมเป็นคนที่ชอบเก็บสะสมวัตถุมงคลเลยผมก็ไม่กล้าเอา
เออครับอาจารย์นี่ฮะแต่ผงมวลสารของอาจารย์ทั้งหมดเนี่ยรวมอยู่ในนี้ทั้งหมด
ทั้งหมด
อ่าฮะโดยเฉพาะพระอริยสงฆ์ที่อาจารย์ได้กล่าวมาทั้งหมด
อยากทำให้คนได้ใช้จริงๆ
เออครับอาจารย์เนี่ยจริงๆแล้วเนี่ย ผมพูดปากเปียปากแฉะไปอย่างนั้นอาจารย์นะฮะจริงๆแล้วเนี่ยก็คือว่าท่านผู้ชมครับเหลือน้อยมากนะฮะเหลือน้อยมากจริงๆนะสำหรับในพระนารายณ์เปิดโลกของอาจารย์โอมมนต์ขลังอยู่ที่นะครับฟังนะครับฟังดีๆนะฮะสี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาทผมขอผมห้าสิบ บาทนะครับโทรมานะครับที่เบอร์ครับศูนย์ แปด ห้า แปด สอง ศูนย์ หนึ่ง ห้า หนึ่ง ห้า ผมรับทุกสายนะครับทุกๆคนทั่วประเทศครับเอาละอาจารย์วันนี้เนี่ยโหเราได้สาระเต็มไปหมดเลยครับอาจารย์ครับนะฮะวันนี้เนี่ยเวลาหมดแล้วอาจารย์นะฮะกราบสวัสดีครับอาจารย์ครับ
ครับ ครับ ครับสวัสดีครับ
ไปแล้วครับท่านผู้ชมครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ